นี่ครับตู้เย็นห้อยหัว เคยเคยเห็นบ้างครับ จากสาเหตุมาจากการ ทำช่องฟิตเป็นรูนะครับ เราเลยต้องนอนแบบนี้ เพื่อที่จะเชื่อมปิด ไม่งั้นเราก็ เชื่อมปิดไม่ได้นะครับ นี่ครับ ต้องกลับแบบนี้ แล้วก็เชื่อมปิดเข้าไป เพื่อจะได้ทำการเติมน้ำยาต่อไปครับ ครับนี่ครับ ลวดเชื่อม ที่จะใช้เชื่อมปิดรูรอยรั่ว เราก็ใช้เชื่อมด้วยแก๊สนะครับ ด้วยแก๊สถังนะครับ ใช้ความร้อนพอประมาณที่สามารถละลายได้นะครับ ถ้าร้อนมากเกินไป ก็ทำให้ แผงนี้อาจจะเสียหายได้นะครับ ถ้าน้อยไปมันก็ไม่ติดให้นะครับ ครับครับ โอเค นี่ครับภาพตอนเชื่อมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องขัดตกแต่งอีกหน่อยแล้วก็ ต้องกลับตู้เย็นขึ้นมา ให้เหมือนเดิมแล้วก็ประกอบกลับเข้าไปนะครับ เพื่อจะได้แวกเติมน้ำยาอีกรอบนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาประประกอบครับ ประกอบ จะมีตำหนิอยู่แบบนี้นะครับ แต่เดี๋ยว เช็คผ่านแล้วค่อยพ่นสีเก็บอีกทีนึงนะครับ นี่ครับรอยที่เชื่อมเอาไว้ จากนั้นเราก็มา แวกคัมนะครับ ใช้แวคคัมมาแวก ไล่ ความชื้น และระบบอากาศในระบบตู้เย็นนะครับ แล้วก็จะต้องทดลองเติมน้ำยาดู ถ้าผ่านก็คือผ่านนะครับ โอเคแค่นี้ก่อนนะครับ ครับการ ตอนนี้กำลังทดลอง เปิดใช้งานอยู่นะครับ ในขณะที่เติมน้ำยาเข้าไปที่ ประมาณสิบสองปอนด์นะครับ นี่ถังน้ำยา อาร์ หนึ่ง สาม สี่ ตัวนี้ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่เพราะใช้น้ำยา อาร์ หนึ่ง สาม สี่ ครับ นี่ทดสอบอยู่นะครับ ข้างๆร้อนคืออาการปกตินะครับ เป็นปกติ มาดูข้างในกันนะครับ นี่เป็นของ Mitsubishi Electric เปลี่ยนไฟเบอร์ห้านะครับ ดูข้างในกันนะครับ นี่หลอดไฟติดอยู่ นี่ครับ ความเย็น เย็นฉ่ำมีฟอสไลน์เกาะนะครับ เย็นฉ่ำไปทั่วนะครับ ถือว่าใช้งานได้นะครับ แก้ไขไปแล้วใช้งานได้ครับตัวนี้ ก็มีคำเตือนมาแล้วครับห้ามงัดแงะ ถ้าแงะทำให้เสียหาย ค่าซ่อมก็แพงนะครับ โอเคครับวันนี้ขอจบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ